วันนี้ได้มาร่วมทำบุญที่บ้านคุณหญิงด้วย
ใช่ค่ะ ก็เป็นงานครบรอบ ห้า ปีของ U Plus ค่ะ ใช่ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญแล้วก็ได้มามอบความสนุกสนานให้กับน้องๆน้องๆ
ใช่
สนุกกันมาก
น้องๆอาจจะอาจจะน้อยหน่อยวันนี้เพราะว่าน้องๆเขาปิดเทอมกัน
อ่า ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแล้วตรงนี้มีแค่มีมีแต่ผู้หญิงด้วยใช่ไหม
แต่ว่าก็ก็มีบางส่วน ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงกันไปเสร็จแล้วมอบความสุขกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องๆเขาอาจจะดูนิ่ง
ไม่ด้วย
ไม่
ไม่ชิน
ต้อง
เพลง
ไม่ชิน
เพลง
อ๋อต้องเพลงแบบเต้นๆโยก
คือหนูหนูเริ่มบิวมาตั้งแต่เพลงผู้ชายในฝันโอเคเริ่มกระดุกกระดิกแค่คนสองคน แต่มาโสดกระปิดกระปอยเนี่ย
ๆค่ะ อ่า
อ่าเพลงเขาดีเพลงเขา
มาเต็ม
จัดเต็มมานิด
ดี
ใช่จัดเต็มเลย
นึง ค่ะอันนี้เป็นความตั้งใจหรือว่าความบังเอิญคะสีน้ำเงินเนี่ย
ธีมของงาน
อ๋อ
ชิวๆครับใช่
เขาใส่สีน้ำเงินกัน
มาทำบุญกัน
ใช่ค่ะของ U Plus เป็นสีน้ำเงิน
อ๋อไม่ได้แบบว่าใจตรงกันเป็นคู่กัน
ไม่ อะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้นัดกันนะ
ใช่
สงสัยแบบเออสงสัยเป็นสีฟ้าก็เลยนึกถึงเป็นยีนยีนมาเนี่ยค่ะ
ค่ะสร้างแลนด์มาร์กกันหรือยังคะตอนนี้
สร้าง
เดี๋ยวจะไปสร้างตอนเย็นเนี่ยค่ะ
สร้างจนเลิกแล้ว
อ๋อ
ไปเต้น
ไม่ ค่ะเจอล่าสุดวันทรูอ่ะวันพิยายา
ไปเต้นเนี่ย
ของ
เจอเราเจอ
อ๋อที่เราเล่น
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
เกม
อ๋อที่เล่น
นานมากแล้วไอ้สองสามอาทิตย์อะ
กัน แต่ก็ดูเหมือนนานเนาะ
โอ้
ใช่แล้วลืมลงรูปด้วยไง
อ๋อแล้ว ใช่ แล้วก็แบบเอ๊ะบอกไป
ที่รู้ว่าเอ้ยทำไมไม่เจอไบเนสนะอ๋อ
เออเออใช่เนี่ยก็ยังทำข่าวมาฝากแฟนๆอยู่
ลืมลงรูป ค่ะ
ค่ะเอ้เมื่อเช้าเพิ่งดูอยู่เลยอ่ะ ช่องเจ็ดอ่ะ
อ๋อรักเต็มบ้าน
โอ้ย
น้องพริกได้ดูเหรอ
มากับพี่บิ๊กด้วยเล่นกับพี่บิ๊กด้วยนี่
ใช่พี่บิ๊กก็มาเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเจอกัน
อ๋อ ค่ะเป็นไงบ้างคะ
สนุกสนานค่ะ
พระเอกช่องเจ็ดหล่อกันไหมคะ
อะไรนะคะ
พระเอกช่องเจ็ดหล่อไหม
น่ารักนิสัยดีกันทุกคนเลยค่ะ friendly ใช่
อ่าแล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้น่ารักค่ะ
วันนี้อ่าขึ้นหิ้งครับ
อ๋อ
อะไรนะ คืออะไรนะขึ้นหิ้ง
คืออะไรกราบไหว้บูชาเหรอ
ไม่ใช่ ไปใช้คำพูดผิดค่ะ ไม่ใช่คือ จะบอกว่า
เออ พี่อ่านหล่อเนาะชื่ออ่านปะพี่ค่ะ
ใช่ชื่ออั๋นค่ะใช่
ค่ะ
โอเคไปปล่อยอ่ะเปลี่ยนนะ เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนปล่อยไป
ปล่อยไปปล่อยไป
เหมือนใบไม่อยู่
ไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้หนึ่งสองสามโอเค
เอออ่ะ อ่ะเป็นไงคะรักเต็มบ้านเห็นน้องเนท
สนุกสนานมากเลยค่ะ
โอ้ย
สนุกสนานมากแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยคือแบบว่า
เออ
friendly มากถือว่าหนูเป็นน้องใหม่ของซีซั่นของของเรื่องนี้เพราะเขามีซีซั่นแรกมาแล้ว
อ่า ค่ะ
เราก็แบบเข้าไปใสๆแล้วก็แบบไม่ค่อยกล้าพูดแต่พอสนิทกันแล้วก็แบบเฮ้ยรุ่นเดียวกันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้คุยกันใช่สนิทกันไป
ค่ะ อืม ค่ะก็ไปไปแจมเป็นยาวๆเลย
ใช่ค่ะก็ก็ได้อยู่ยาวของซีซั่นนี้
โอ้ย พระเอกช่องเจ็ดอ่ะ
พี่แจ๊คทำไมอ่ะ
ก็โอเคไงเปลี่ยนรสชาติบ้าง สำหรับพระเอกตีตีประมาณ
ไม่แต่ว่าคือพระเอกช่องเจ็ดเขาจะดูคมคมเข้มเข้มๆใช่ไหมคะ
เออ
ใช
ดูบาด่บาดไปบาดลึก
บาด บาดลึกเลยพี่อ่านอะไรอย่างงี้ใช่ก็เล่นคู่กับกับกับอ่านเอ้ยไม่ได้เป็นพี่แต่รุ่นเดียวกันใช่
ค่ะ อ่ารุ่นเดียวกันนี่แหละไปกำหมัดทำไมอะคะ
กำมัดอะไร
ทำไม พี่แจ๊คอะ
จอง ได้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 ทราบไหมคะว่าเพื่อนไปแบบมีผลงานทางนู้นอะไรเงี้ย
โอ้ยทราบทราบครับ
ทราบแต่ถามว่าเวลาไหนตื่นมาทันไหมไม่
นี่เมื่อเช้ายังดูอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
ตื่นเหรอ
เดี๋ยวหาเวลาว่างมาดูมาก
อืม
เออรักเต็มบ้าน
เออ
ค่ะ
บ้าน
หมายถึงชื่อละคร
ที่ละคร
ชื่อละคร
อ๋อ ชงชง
พี่แจ๊ค เตือนกันนิดนึง
หน้าไหมอยู่ตอนนี้หน่อยเดียว
มายังสวยอยู
เออค่ะเอาถามถึงวงมารบ้างเป็นไงคะ
่
ก
อื
็
ม
เพิ่งจะอ่า
ไม่ใช่เพิ่ง
ดำเนิน ดำเนินเรื่องจะบอกว่าเพิ่งจบมาวันศุกร์อะไรอย่างงี้
เออ
ใช่
ดำเนินเรื่องมาครึ่งเรื่องแล้วเลยมานิดนึงแล้วครับผม
ค่ะ
สนุกมาก
ใช่
ค่ะ
คือพวกเราอาจจะดูไม่ทันไป rerun ดูค่ะ สนุกกำลังเข้มข้นแล้วก็แบบดราม่าเข้าถึงพริกถึงขิงกันแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครพลาดก็ไปดู rerun ได้นะคะ ใน YouTube พิมพ์ว่าบ่วงมารก็เจอเนาะ
ค่ะมีฟินไหมคะคุณให้ฟินหน่อย
เป็นฟินแบบแม่ลูกครับ ฟินแบบแม่ลูก
เข้าใจ
Action
เกิก
เนี่ย
แขนแม่จะหลุดแล้วเนี่ย
จริงเหรอในเรื่องแบบนี้เห
สะบัดซะจน
ไม
รอ
่
อ่าไม่ได้เป็น
เหรอเนี่ย
อ๋อ
อันนั้นไม่ได้เป็นอันนั้น
เออค่ะก็รอดูจะมีผลงานอะไรอีกไหมคะจะมีให้ฟินไหมคะคอนเสิร์ตคู่งานคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
เดี๋ยว
น่าจะมีมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยว
ใช่รอรอ ละครเวที
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป cast ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมารู้ว่าเราจะผ่านงาน cast หรือเปล่า
ได้คู่กันหรือเปล่า
แล้วก็จะได้รับบท เล่นด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
แต่ใจยังอยากคู่กันไหมคะอยากเล่นด้วยกันไหม
เรายังไงก็ได้นะก็ก็โอเคค่ะ
ก็ก็โอเค ใช่เพราะว่า
คือถ้าได้คุยกันก็แบบเออเป็นเพื่อนกันก็แบบคุยกัน
เราก็เราก็ทำงานมามาก่อนหน้านี้แล้ว
หลายหลายโปรเจกต์แล้ว
ใช่ก็ถ้าถ้าได้คู่มันก็ง่ายขึ้นอะไร
ค่ะ
ฝากฝากมินิคอนเดี่ยวด้วยแล้วกัน
เออ
นะ
วันไหนนะอาทิตย์หน้าพรุ่งนี้
สิบเอ็ดตุลาแล้วครับเสาร์หน้า
อาทิตย์หน้า
โอ้ใกล้มากใกล้จะถึงแล้วนะอยากให้มากันเยอะๆนะครับผมมินิคอนเสิร์ตเดี่ยว
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งที่ห้า นะครับก็ยังไงก็ติดตามทาง ไอ จี ไว้อะไรยังไงก็ได้การจองบัตรหรืออะไร
ได้ค่ะ แล้วก็ก่อนจะไปดูไบใช่ไหมคะ แวะมาหาน้องเนสก็ได้ค่ะ ที่เจ็ดสีคอนเสิร์ต
อ่า
ใช่ค่ะ ของไปกับละคร
รักเต็มบ้าน
รักเต็มบ้านนี่แหละค่ะ ก็จะไปมอบความสุขนะคะ ก็
วันที่สิบเอ็ดเหมือนกัน
ไปวันที่สิบเอ็ดเหมือนกันไปหาเนสแล้วก็ไปดูคอนไบต่อ
อ๋อเดี๋ยวไปเชียร์เดี๋ยวไปเชียร์
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
วันนั้นจะเชียร์ทั้งคู่เลย
เย
ได้ครับ
เชียร์ให้แต่งงานกัน
้ อ่า
เชียร์เอาใจช่วยเอาใจช่วยคอนเสิร์ต
แหม ถามเลยนะอ๋อพี่ไปฟันดีแบบหล่อขึ้นแล้วอ่ะ
ฟันเข้าแล้ว
โอเคโอเคขึ้นโอเค
อ๋อ ค่ะแล้วมันจะหล่อสมบูรณ์แบบตอนไหนคะ
ตอนนี้เข้าไปเยอะแล้วนะยิงฟันหน่อยดิ เข้าไปเยอะแล้วค่ะ ลองหันข้างก็คือแบบมันไม่สวัสดีแล้วอะไรเงี้ย
สวัสดี
อ๋อ สวัสดีเหรอ
ค่ะก็อีกพักหนึ่ง
เดี๋ยวรอรออีกพักหนึ่งครับผม
ค่ะอ่ะ
รอรอให้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปปรึกษาหมออีกที
ว่าจะจัดการกับมันยังไง แต่เขาดีแล้วนาย
อ่ะ ปิดท้ายจริงๆเราสัมภาษณ์ตอนกลางวันนะแต่ว่าแต่คืนนี้จะเป็นโชว์ เอ เอฟ สิบเอ็ดอ่า
ใช่ค่ะ
แง้มหน่อย
ก็จะบอกว่าคุ้ม
ก็ ใช่อยากอยากให้ไปกำอ่าไปเป็นกำลังใจกันนะไปไปรอลุ้นกันว่าใครจะเป็น
ค่ะ
The Winner ใน
อ่า
ใช่ปีนี้คือแบบว่าเขาเก่งคนละแบบ
ปีนี้ในซีซั่นนี้ ใช่
ห้าคนห้าสไตล์เลยนะคะ แล้วก็ก็แบบว่ามีความสามารถครบเครื่องทุกคนเลย วันนี้ก็เราตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้ไปดู
ค่ะ
คือเราจะได้ไปลุ้นว่า The Winner ปีนี้จะเป็นใครแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยเพราะปีนี้
อ่า
ใช่พวกเรา
โชว์เปิด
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 ค่ะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่
เยอะมาก
เอ เอฟ หลายคนเลยนะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เอ เอฟ หนึ่งหรือว่าอ่ หลายๆคน
ใช่ตั้งแต่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ไล่มาเลย
อ่าไล่จนมาถึงถึงสิบอ่ะ ค่ะ
ไปไปให้กำลังใจพวกเราเรา เอ เอฟกันแล้วกัน
ค่ะ
ใช่นะคะเดี๋ยวพี่ก็คงจะไปตามได้ดูกัน
ได้ค่ะ
ค่ะปิดท้ายถามความคิดเห็นค่ะมักจะมีข่าวว่าดาราขึ้นคอนโดกันคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ดาราขึ้นคอนโดกัน
ค่ะ
นี่คือ
คือแบบบางทีก็แบบ
เป็นข่าวที่แบบหากัน
ใช่เออบางบางทีคนก็ไปทำธุระหรือไปแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
แล้วก็มีปาปารัสซี่ถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เออ
เขาก็ก็เรื่องส่วนตัวเขา
อ่า
ก็ เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เขาก็เป็นมนุษย์
เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ใช่ก็ต้องมีรักมีใคร่มีมีธุระอะไรกันนะก็
เออ ค่ะ
คิดไปทางแง่แง่บวกแล้วกันครับผม
ค่ะมีธุระเอออย่างนี้แบบแบบ
ใช่ค่ะ ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำอาจจะอาจจะไปแบบเจออยู่ข้างล่างแล้วคนก็เลยมโนขึ้นไปว่าเฮ้ยขึ้นข้างบนหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆ
ค่ะ เออ
อืม
อาจจะเจออยู่ข้างล่างเฉยๆก็ได้
บางทีผิดคนอีกด้วยซ้
ผิดคนด้วยซ้ำเห็นไหมคะอย่างเช่นข่าวอยู่ดีมโนขึ้นมาอาจจะไม่มีตัวตนหรือว่าอาจจะไม่ใช่ของจริงหรือไม่ใช่คนใดคนหนึ่งใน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 วงการบันเทิงก็ได้ใช่
ำอ่า เออทั้งหมดใช่อาจจะหน้าคล้ายอะไรตัวใหญ่อะไรอย่างนี้
อย่าอย่าตัดสินใครจากภาพที่เห็น
ต้อง ใช่ค่ะ
ก็อย่าดูใบที่ฟันไว้
ต้องใช่
เธอหล่อขึ้นเนาะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำรูปหัวใจเขาหน่อยดิ ไปแล้วเหรอ
เอ๊ะ
เดี๋ยวแล้วครับ
อ๋อ
เมื่อวานนี้ไปโดนทำโทษ
ทำไมอ่ะ
ด่า
ไม่เห็นทำอะไรเลย
มันไม่ยอมถ่าย
ทำไมพี่ใบสายอ่ะ
เขายังไม่รู้เงื่อนไขเลย
ไหนไหนภาพ
ไม่รู้ใน
แม่งพี่กิ
ภาพ
กรุ๊ปม
ตโทรพี่กิตอยู่ในไลน์เนาะ
นิ่งให้เขาหน่อีย
เออ
ภาพนิ่งให้เขาหน่อย ภาพรูปหัวใจแบบแบบไม่ธรรมดาเหมือนห้านิ้วอ่ะ
หัวใจตีลังกาเหรอ
มีไหม ไม่มีเป็น
ไว้ทำอย่างนี้ไม่เป็น
นิ้วไปอ่ะ
นี่เหรอ
มันไม่เป็นเห็นไหมพี่แจ๊ค
ไม่อย่างนี้ก็ได้
นี่ไง
เออเหมือนบ้าจ่างว่ะ
เจดีฟ
สีปะเนี่ย
ไปข้างล่าง
เออเหมือน slot machine อะไม่เอาเดี๋ยว
เออ
เฮ้ย
เอออย่างนี้แหละดีแล้ว
เอออย่างนี้แหละอ่ะ พี่ใบต้อง นิ้วพี่ใบไม่ค่อยปกติ
ใช่
ไม่รอหรอกพอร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 ออย่างนี้เขาเพียน ไม่ต้องต่างข่าวอ่ะ
เอาไม่ใช่
เออเออเอาเอาเอา
หน้าไป ตัดหน้าออกไปด้วยนะ
เอาไปค่ะ
มาเรา
โอ้ยอ้าวพี่แจ๊คทำลายข้าวของเขา
ครับม้าลายหล่น
อุ้ยหนักด้วยวะ
ไหนโอ้ย
จำจำ
ไม่ขึ้นได้เปล่า กลัวปลาลาที่เรา
ใครจะสัม
เอาแล้วพี่รอนใครไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
เจลินยูพี่เน่ง